ผู้คนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังต้องบอบช้ำจากสถานการณ์น้ำท่วมนะคะแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมามากกว่า 1 สัปดาห์ แต่ว่าจุดที่น่าห่วงก็คือ ผู้เลี้ยงปลากระพงบริเวณแม่น้ำสายบุรีในจังหวัดปัตตานี ยังประสบปัญหาเพราะว่าปลาขนาดใหญ่ทยอยตายจากการน็อกน้ำบางคนเสียหายตั้งแต่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาทนะคะ คุณติชิลาพุทธสารพันธ์ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังน้ำท่วมค่ะ
แม้จะสิ้นหวัง แต่วันนี้นายอับดุลอาซิมูซอหรือแบยิยังคงขับเรือไปรับหัวปลาที่ริมแม่น้ำสายบุรีจังหวัดปัตตานี เพื่อนำไปให้ปลากระพงที่เลี้ยงไว้ในกระชัง แต่หัวปลาที่เคยซื้อจนเต็มลำเรือเหลือไม่ถึง10ตะกร้า เพราะปลากระพงที่เลี้ยงไว้กับญาติๆเกือบ60กระชังวันนี้ เหลือแค่ปลาขนาดเล็กๆ แค่ประมาณ10%ที่รอดจากน้ำในแม่น้ำสายบุรีที่ท่วมสูง เมื่อมาถึงกระชัง แบยิยังคงต้องทำใจเมื่อเห็นซากปลาขนาดใหญ่น้ำหนัก 3-5 กิโลกรัมที่น็อกน้ำและยังคงทยอยตาย แบยิบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้เสียหายอย่างมาก แม้จะได้เตรียมตัวด้วยการเคลื่อนย้ายกระชังแล้ว แต่น้ำจืดจำนวนมากทำให้ปลาน็อก บางส่วนแม้จะจับขึ้นมาได้ทัน แต่ก็ต้องขายราคาถูก แค่ประมาณกิโลกรัมละ 75 บาท จากปกติกิโลกรัมละ 130 ถึง 150 บาท บางส่วนที่ขายไม่หมดก็ต้องทิ้ง
ปลานอกด้วย เพราะถ้าน้ำฝนมาเยอะ ปลาโอกาสนอกน้อย ถ้าน้ำฝนน้อย โอกาสนอกสูง แต่ปีนี้น้ำเยอะเกินขนาดโอ้ย เปิ้นเยอะเกินแล้วก็มาสองทางด้วยมาคือแม่น้ำไซบุรี น้ำล้นด้วยใช่ไหม น้ำด้วย คือในรอบ70 ปี ปีนี้ย้ายที่สุดในแม่น้ำสายบุรี
สภาพของปลากระพงที่น็อกน้ำยังลอยตายในกระชังของชาวบ้านเกือบทุกกระชัง แม้จะผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมมานานกว่าสัปดาห์แล้ว เพราะกระแสน้ำยังคงไหลแรง กระชังบางส่วนได้รับความเสียหายจากน้ำที่พัดมา บางส่วนก็หลุดหายไป เหตุอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมาไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนของชาวบ้านเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงในกระชังที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีก็ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเสียหายตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านบาททีเดียวนะคะ อย่างเกษตรกรรายนี้ค่ะ เสียหายขณะนี้ปลาที่เหลือในกระชังประมาณ 60 กระชังนั้นเหลือแค่ประมาณ 10-15% เท่านั้นค่ะ
มีหลายตัวอยู่ มีหลายตัวอยู่
ต้นทุนในการเลี้ยงปลาในกระชังตั้งแต่การซื้อปลาขนาดเล็ก ค่าอาหารที่ตกเฉลี่ยนับหมื่นบาท ทั้งอาหารเม็ดหรือหัวปลาสด และต้องใช้เวลาเลี้ยงนานกว่า 1 ปีครึ่ง จึงจะได้ขนาดน้ำหนักปลาประมาณ 3 กิโลกรัมขึ้นไป ทำให้น้ำท่วมปีนี้ ชาวบ้านเสียหายตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้าน โดยจากข้อมูลของประมงอำเภอสายบุรีพบว่ามีผู้เลี้ยงปลากระพงขาวและปลาทุกชนิดทั้งรายเก่าและรายใหม่รวม 607 รายมีกระชังปลา 3,226 กระชังและในช่วงน้ำท่วมระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 11 ธันวาคมปีที่แล้วจากข้อมูลณวันที่ 12 ธันวาคมพบว่าในตำบลปะเสยาวออำเภอสายบุรีมีผู้ขึ้นทะเบียนขอรับความช่วยเหลือรวม 65 รายความเสียหายประมาณ 13 ล้านบาทแต่เกณฑ์การช่วยเหลือของรัฐจะชดเชยให้สูงสุดไม่เกินรายละ 29,440 บาทรวมเป็นเงิน 1,500,000 บาท ดิชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน